มาครับคลิปนี้มีลูกเพจนะครับ ก็คือน้องอิสลานะครับเขาคิดสูตรมา เขาอยากให้ลองเล่นไอริเลนกลางนะครับ เกมนี้ก็จัดให้เลย ซึ่งผลปรากฏว่ามันดัน work <laughs> มันดันดีมากๆเลยนะผม เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กัน เกมนี้ก็เป็นเกมใน rank หกสิบกว่าดาวนะครับผม
I will defend Mist Island until my dying breath.
อ่า ตามพลังแฝง ตามหน้าจอนี้เลยครับ แล้วก็ในส่วนของ rune ตามหน้าจอนี้เลยครับ ใครอยากเล่นตามก็ลองดูครับ ท้ายซีซั่นเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับซีซั่นใหม่นะครับ ในเกมนี้ก็จะมีอาญามาโลมาให้นะครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยผมได้ลอง test เป็นไอรีดอเรียนะครับ ก็มันขาดขาดยังไงไม่รู้ ulti ได้สองรอบจริงแต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแกร่งนะครับ ทีนี้ก็เลยมาลองเล่นเอ่อเป็นอาญาไอรีมั่ง ซึ่งถ้าหากเรา ulti เข้าไปเงี้ยอาญากด ulti ต่อมันก็ทำให้แบบระเบิดวงไฟได้ใช่ไหมก็ทำให้ไอรีเนี่ย มันเอ่อได้ใช้ ulti แล้วฟันฟรีเยอะขึ้นนะครับผมคิดอย่างนี้นะครับ
I will lead Mist Island to a brighter future.
แล้วก็พอมี เกาะจากอาญาเนี่ยโล่จากอาญาเนี่ยมันก็ทำให้เกมมันดูเล่นง่ายขึ้นนะครับ ก็ที่คิดไว้เป็นจริงเป็นจริงเออเป็นจริงก็ทำให้เกมเนี้ยไอรีดูอึดมากเลยเดี๋ยวมาดูเกมนี้ครับดูกันยาวๆเลย ข้อดีของไอรีเลนกลางที่ผมรู้สึกได้นะครับ ก็รู้สึกว่ามันเคลียร์ creep เอ่อไวดีนะครับ รู้สึกมันเคลียร์ creep ไวดีนะครับ
The fog before me will one day pass.
ก็อย่างที่รู้กัน
Perhaps.
ไอรีนี่มัน skill หนึ่งมันค่อนข้างที่จะแบบเคลียร์ creep ได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็สามารถหยิบมาเลนกลางได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ปัญหาก็คือการเดินเกมต้นเกมแหละที่กังวลนิดหน่อยเพราะว่า damage ของไอดีมันเบามากนะครับ ตรงนี้ เลนล่างเขาปิดได้แล้วเราก็ไม่ต้องลงไปเติมนะครับ
No one can the chaos alone.
เราก็ ขึ้นมาทางเลนกลางแทนอ่าเราก็มาเอา creep นะครับ ตอนนี้เราต้องเวลสี่ไวๆก่อน เฮ้ยเอนโซ ลาดมา ไปครับลุย ครับ
An enemy has been defeated.
มันดูอึดดีนะ <laughs> มันดูมันดูอึดดีแล้ว ulti ของไอรีนี่มันก็ลด damage ลงได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ และนี่ดูการเคลียร์ creep แอป <laughs> skill สองคนหมดกอง
The ways of the ninja is not a mere responsibility.
ในพริบตา เดียว เดินเกมไวมาก
It is a belief.
ตอนนี้ไอรีนี่มัน buff มาแล้วด้วยนะครับ ทำให้ใช้ท่าสองกับ creep ได้ด้วย
Enemy has been defeated. Devour!
ครับได้มังกรไป
Calling to me.
นี่ผมต้องจ้องรอยเลออนอยู่ ตอนนี้สกอร์ห้าศูนย์ผม assist ไปสามแต่ศูนย์ kill แสดงให้เห็นถึง damage ต้นเกมมันไม่ได้รุนแรงเท่าไหร่ต้องตั้งใจร้ายจริงถึงจะมีสกอร์นะครับ และเอนดอร์ไล่เซิร์งไวโอครับผม เฮ้ยอาญาได้อีกแล้ว ผมนี้เข้าไปน่าจะเอาไม่ตาย อันนี้อีกฝั่งหนึ่งก็โอ้โหเล่น safe เกินพอเกมตามแบบเล่น safe จัดเลยเนี่ยแหละเป็นปัญหาของคนที่มีอาญาก่อหัวนะมันต้องสร้างสรรค์เกมให้ได้ด้วย เอามาแล้วทีนี้ อะไรออนโอ้ แต่นี่ปรับมาแล้วดูเลือดคลิปได้นี่มันดีมากนะ ตอนนี้สมองกำลังทำงานอย่างหนักเราจะทำเกมไงดีวะอะไรอย่างงี้ เคลียร์กลางก่อนเคลียร์กลางก่อนแล้วก็
Obedience to the ways of the ninja is not a mere responsibility.
ขึ้นมาดักๆซ้ายนิดนึง รอไลออนไลออนนี่ไม่มีอันตีนะอ่าไม่มีนะ ไปครับผม น้ำไม่กระตุก
You have defeated an enemy.
โอเคครับคิวแรกมาแล้ว
An ally has been defeated.
อยากรวยต้องเสี่ยงครับเลือดน้อยๆก็ต้องไปเอาคีปนะครับผม
The fog before me will one day.
แป๊บเดียวนี้เลือดรีกลับมาครึ่งหลอดเลยนะ
I will defend Mist Island until my dying breath.
อ่า ตอนนี้หาเลือดคืนก่อนนะครับ ต่อได้ก็ต่อนะครับผมต่อเอาเลือด เอาไม่กลับด้วย
Your tower has been destroyed.
ไปครับผม ถ้าเราเล่นเกมที่มีอายาก่อขวางนี่ต้องกล้าได้ป้อมนะครับไม่งั้นเกมไม่เดินนะครับ
An ally has been defeated.
เล่นบนสองคนนะโลอี้เรียกมา รีบเคลียร์คลิปนะครับ เวลาเราเจ็บๆก็เนี่ยครับมาหาเลือดคืนกับคีปนะครับ แล้วก็ที่ผมติดเป็นรูนสปิริตมาเนี่ยก็เพื่อให้มันตีไวขึ้นนะครับจะได้หาเลือดคืนง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้ของเราครบนะครับเล่นเลย โอ้ จะได้ดาบแดงมาช้าไป
Demon Shuriken!
ตอนนี้นี่ผมได้ดาบแดงมาหนึ่งก็คือ damage จะมาช่วงนี้นะครับเนี่ย damage ผมมาแล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวหาจังหวะเล่นเยอะหน่อย
I will lead Mist Island to a brighter future.
เอาเลออน ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเขาไปเอาไวโอ ไปครับผม
Ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
นี่ผมมีดาบแดงนี่แรงขึ้นเยอะเลยเนี่ย
Double kill.
เรียบร้อยครับตีมาแล้ว
Ultimate is not ready. Shuriken!
ตอนเลออนซิกแซก เอ็นดอก็ได้
Our middle lane tower is under attack.
โอ้หนีกันไวจริงแต่ละคน
An ally has been defeated.
Ultimate is not ready.
ที่ต่อไปผมขึ้นเป็น
Our Slayer Lane tower is under attack.
ดาบ ฟ้านะครับช่วยรับ damage ไอ้นี้จะอึดขึ้นเยอะเลยนะ
Obedience to the ways of the ninja is not a mere responsibility.
ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวหาอะไรคืนก่อน
It is a belief.
ไม่ต้องรีบนะครับหาอะไรคืนก่อน
No one can navigate the tides of chaos alone.
เฮ้ยมีคนสกิด Dark Slayer แต่เคลียร์กลางก่อนเคลียร์กลางก่อนเพราะว่าเพื่อนเราอยู่น้อย
Keep an eye on Slayer.
ใจเย็นเขาใจเย็นเขาเดี๋ยวไปใจเย็นเออเคลียร์กลางก่อนแล้วค่อยบวก
Keep an eye on Abyssal Dragon. Keep an eye on Attack Abyssal Dragon.
ตอนนี้ผมมีแข็งมีฟิกมี ulti มีทุกอย่างนะครับ
I will defend you.
ระวังโอเมนไว้ครับเขามีจับนะ
Slayer Lane tower is under attack.
มีเลสด้วย
Your tower has been destroyed.
Dark Slayer has been defeated.
An ally has been defeated.
ไล่ปีก
Holy Dragon has been defeated.
Dominating.
นี่เตรียมดับฟ้าไปแล้วนะครับ
Ultimate.
มาครับผม
Our middle lane tower is under attack.
เอาจริงนี่จากที่ได้ถึงตอนนี้รู้สึกได้ว่า มันก็ดีนะแต่ข้อเสียคือ แอบเหนื่อยตรงที่มันไม่มีใครช่วยต่อนะมันไม่ค่อยมีใครช่วยต่อเท่าไหร่คือเราไปกับอาญาสองคน แล้วมันปิด score kill ยากนิดนึงเพราะว่า damage มันไม่เยอะเท่าไหร่แล้วมันแอบปิดยากนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของ comp นี้เลย แต่ว่าถ้าหากมีเอลโซในทีมแล้วคอยช่วยต่อผมว่าก็ไม่เร็วนะ ถ้ามีเอลโซนะ ก็ไม่เร็วเท่าไหร่นะครับช่วยกันตอบอะไรอย่างเงี้ย
Your team has destroyed a tower.
The enemy Dark Slayer has been summoned.
แล้วก็ timing damage จริงจังคือดาบแดงต้องมีอะถ้า damage เอ้ยถ้าดาบแดงยังไม่มีก็รู้สึกว่า damage ยังแบบไม่ค่อยถึงเท่าไหร่
Beware of the brush.
แต่ถ้าจะเอาแค่ปิด kill ตัวบางก็ได้อยู่นะครับ เฮ้ยหลุดมาอย่างนี้
Legendary!
ตอนนี้ได้ป้อมกลางไปครับผม
Destroyed a tower.
ตอนนี้ก็มี challenge เข้ามาหน่อยนะครับคือเราต้อง kill ให้ได้สิบตัวนะครับแต่ก็มี challenge เข้ามาหน่อยนะตอนนี้ก็ได้ไปแปดตัวแล้วนะครับก็ขาดอีกสองนะ เราจริงก็อ่าสิบเอ็ดก็ได้ <laughs> สิบเอ็ดก็ได้นะผม ตอนนี้ลูกอีตายอยู่นะครับตรงกลางโผล่สามนะ
Obedience to the ways of the ninja is not a mere responsibility.
เฮ้ยรู้ บอกรวมกลุ่ม ด้วย ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะอยากเปิดไฟ
It is a belief.
Our middle lane tower is under attack.
แล้วนะครับ บนหาก่อน
Your tower has been destroyed.
บนดูดู ก่อน โอ้สี่ตัวนะ เยอะนั้นนะ อืม
No one can navigate the tides of chaos alone.
เอาเฮ้ยโอ้โหบวกเฉยเลย บวกก็บวกครับผม
Legendary! Double kill!
ลูกอี
An ally has been defeated.
ถ้าถ้าแกอยู่ในบ่อนี่แกรอดเลยเออถ้าแกไปยืนอยู่ในบ่อนี่รอดเนี่ย
Enemy double kill! Triple kill!
ให้ผมเอาค้อนดีกว่า
Bloodbath!
โอ้มูลาด
Finally!
เจ็บเด้ อ้าวอย่าทิมกันจังสันตี
เดี๋ยวตายสี่ แค่โอเมน เฮ้ยอันเดียวด้วย
เออ
I will lead Mist Island to a brighter future.
ไม่ได้
Slayer has not respawned.
Spin!
Beware of the brush.
ตอนแรกนี่ความรู้สึกอยากจะพาไปทิ้งไว้กลางดง
Legendary!
ไอ้หนึ่ง พันเลยเหรอครับผมโอ้ขอบคุณนะครับ
Ally has been defeated. An ally has been defeated.
Ultimate is not ready.
ติดจะมา
Legendary!
โอ้เยอะจ้า
Shut up! Shut down!
แตกจนได้
Ultimate is not ready.
Dominating!
โอ้ยสู้
Shut down!
เฮ้ยเอาแล้
Shut down!
ว เอาแล้ว โซ่เก้าพันสี่
I will see this battle through.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy!
Guardian Dragon.
ทิศทางนี้ ผมเลือกเป็นค้อน
The fog before me will one day pass.
มานะ ไอ้ค้อน จะได้ปลาชูรูเคนแรงๆหน่อย
Perhaps.
เวลาปลาชูรูเคนปุ๊บติดค้อนด้วย มันแรงนะ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
อ๋อเราซ้อนกันอย่างนี้
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed. Shut down. Double kill.
Defend the Nexus.
สรุป
Triple kill.
ใช้ได้นะ <laughs> ใช้ได้นะ เอาเรื่องนะ
An ally has been defeated.
โอ้
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
เลยเกมแรงนี่ครับ รู้สึกรู้สึกได้ถึงพลังต้นเกมเล่นยากหน่อยเดี๋ยวเกมใช้ได้
เจ็บเด้
ตอนนี้เหลือโอเวนคนเดียวก็น่าจะจบเรียบร้อยแล้วครับผม ครับ ไม่น่าจะรับไหวก็เกิดมาแล้วด้วย
Obedience to the ways of the ninja is not a mere responsibility. It is a belief.
นะสรุปไอรีกลางเป็นไงบ้างครับส่วนตัวผมมองว่ามันก็เคลียร์คลิปไปดีนะครับแต่ก็
Team has destroyed a tower.
timing มาช้าไปนิดนึง นะครับ timing มาช้าไปนิดนึง โดยรวมก็ กันบ้านดีอยู่กันบ้านดีอยู่จังหวะบุกอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับแต่ก็ เล่นตัวอื่นเถอะ <laughs> เล่นตัวอื่นเถอะนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสกอร์รวมในเกมนี้กันแล้วกันนะครับ
Against darkness.
น่าจะเหรียญทองนะเกมนี้ อ่ะเกมนี้ก็ได้เป็น เอ็ม วี พี เหรียญทองไปนะครับผม เรตติ้ง สิบห้าจุดเก้า ไอริเลนกลาง เกมนี้ก็เป็นเกมไป rank หกสิบสองดาวนะครับ
The future of Mist Island is in my hands.
อัดไว้ตั้งแต่ช่วงธันวาคม ไอเทมก็ตามนี้เลยนะครับผม โอ้จ่ายสี่สิบรับสี่สิบเยอะนะจ่ายจะเยอะมากนะครับทั้งรับทั้งจ่ายเลย สุดดี ไอเทมตามนี้เลยนะครับผมไกอาดีมากนะครับผมใช้รับ damage ใช้ regen เลือดได้ดีเลยนะครับ ลองเล่นตามมันดูแล้วกันนะครับแต่จะไม่เล่นตามก็ไม่เป็นไร วิจัยเฉยๆนะครับ อีกอย่างหนึงก็รู้สึกว่า carry เล่นยากด้วย <laughs> นะครับ อ่ะตอนนี้ช่องของเราเนี่ยก็เปิด Open Chat แล้วนะครับอันนี้ก็จะ เป็นกลุ่มเฉพาะคนที่ดูคลิปจบนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากใครดูคลิปจบแล้วสนใจเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat นะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ มีอะไรก็มาคุยกันเฮฮากันนะครับชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็พิมพ์ไปแชทได้เลยนะครับหรือว่าจะหาเพื่อนเล่นอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ แล้วก็ คิว อาร์ Code นี้นี่ไม่แนะนำให้แชร์นะครับคือผมอยากได้เฉพาะคนที่ดูคลิปจบจริงๆนะครับ อ่าเพราะงั้นก็สแกนคนต่อคนแล้วกันนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!